ในบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดนะคะ ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ก็คือนะคะนี่ค่ะ อันนี้ทางชั้นทางเทิงเด้อค่ะที่เราอยู่เมื่อกี้ อันนี้เป็นชั้นล่างนะคะ ต่อลงมา ค่ะ ต่อลงมาเนาะค่ะนี่ สวยงามค่ะ สวยงามนะคะ เด้อค่ะ เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่เด้อค่ะนี่ อาจสิมีเสียงจักหน่อย จะพา โอ้ เฮ็ดจั่งใดน้อ สาวจอยคือสิกล้าขึ้นเนาะ มันคือสูงแท้เนาะ แต่ว่าสิลองเบิ่งเด้อค่ะ ถ้าเบิ่งแล้วกว้างขวางค่ะนี่วัดใหญ่โต <laughs> สวยงาม ไป อันนี้เป็นหมาของวัดเด้อค่ะ แสนรู้ค่ะ เพิ่นหยอกเพิ่นบ่ บ่กัด เพิ่นนำทาง ให้เราพร้อม สิพาไปเบิ่งเด้อค่ะ ดูความสวยงามเด้อค่ะ ผู้ผู้ผู้ อยู่บน บนหินเด้อค่ะ พลานหิน เด้อค่ะ
หน้าผา
เออ
หน้าผา
หน้าผาเนาะ พลานหิน ภาษาไทยเอิ้นพลานหินบ่คะ
ลานก็คือลานนะ
เออ
นี่มันหน้าผา
แต่บ้านเรานะเรียกว่าหน้าผา
หรือถ้ำ
อันนี้ <laughs> เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้เป็นอ้ายเด้อค่ะ บ่ได้เอารถยนต์ขึ้นมา ขึ้นมาบ่ได้ เพิ่นขี่พาขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา ดูนะคะ โอ้โห เบิ่งเด้อค่ะนี่ พี่น้อง โอ้โห นี่นะคะ เขากำลังย่างขึ้นเด้อค่ะ ปุ๊บ ไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดหม้องให้เฮาเด้อค่ะนี่ เฮ็ดทางขึ้นให้เฮา พู้น เป็นหินเป็นชั้นๆ ชั้นๆของหินนะคะ ถอดเลยก็ได้ ฮะ สวยงามมากค่ะ เยี่ยม
นี่เหรอ
บอก
เอาไว้นี่
เดี๋ยวค่อยลงมา นี่ค่ะ บันไดสวรรค์ถาวร สันติพานเชื่อหทัยอะไร เบิ่งเอา พากันอ่านเด้อค่ะ ค่ะเพิ่นเฮ็ดบันไดขึ้นให้เราเด้อค่ะเราก็ไปแล้วค่ะ ไปตามบันไดเด้อค่ะ โอ๊ย สาวดอยอยู่นี่สาวดอยบ่เคยมาถ่ายเลยเด้อค่ะ เราบ่เคยขึ้นมาค่ะ อยู่ใกล้บ้านสาวดอยประมาณสิบกิโลเนี่ยค่ะ ของอำเภอนาแก นี่ค่ะ โอ๊ย พี่น้องเห็นแนวใด <laughs> บอกตรงๆว่าขาสั้น สาวดอยเป็นโรคแพ้ความสูงค่ะ เว้าอีหลี เว้าตรงๆเด้อค่ะ ขนาดอันนี้ สั้นที่เท่าใดเอง โอ๊ย พี่น้อง เฮ็ดอะไร เว้าตรงๆเลยค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ดูนะคะความสวยงาม คุณดูดิ อันนี้เพิ่นสร้างอยู่พลานหินเด้อค่ะ โอ้โฮ สวยงามมากๆเลยค่ะ อา เป็นจั่งใดพี่น้อง โอ๊ย สาวดอยย้านอีหลีเด้อค่ะ โอ้ พี่น้องสาวดอยสิเป็นลม เบิ่งเด้อค่ะ สาวดอยเป็นโรค เอ่อ แพ้ความสูงค่ะ ขึ้นสูงๆแล้วก็ย้านค่ะ โอ๊ย ไปบ่ฮอดคักๆ บอกตรงๆเด้อค่ะ ย้านอีหลี เบิ่งดูค่ะ โอ้ เบิ่งนะคะ สวยงามค่ะ ทางเทิงนี่ ประมาณ จัก สี่ร้อยบันไดเด้อค่ะ ขึ้นมานี่นี่ เพิ่นก็เป็น เขาเอิ้นอิหยังคะ เป็นประวัติศาสตร์เนาะค่ะ เพิ่นมีพระองค์หนึ่งที่เพิ่นเดินทางมาเรื่อยๆเนาะค่ะ เพิ่นก็มาหยุด หยุดจุดนี้ค่ะ เพิ่นก็มาอยู่นี่ค่ะ ให้เบิ่งเนาะค่ะ มานอนอยู่ในโหนกหินตัวนี้นะคะ เขา นี่ค่ะ เพิ่นมานอนอยู่นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นหม้องเก่าเพิ่นเด้อค่ะ ที่เพิ่นเคยอยู่ เพิ่นก็มาอยู่นี่แหละค่ะ ต่อไปต่อมาก็มีผู้มีจิตศรัทธาเนาะค่ะ เพิ่นเข้ามาเนาะค่ะ เข้ามาเห็นเนาะ เพิ่นก็เลยมาสร้างมาเฮ็ดอิหยังเนาะในวัด อ๋อ มา อ้า พี่น้อง สาวดอยย้านเด้ เอาอีกจักหน่อยเนาะค่ะ ไปบ่ฮอดดอกค่ะ ย้านอีหลี โอ้ๆๆๆ นี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ โอ้ สวยงามค่ะ โอ้ เฮ็ดแนวใดเนาะ มาแล้วเนาะ อย่าถอยเนาะ อา มาแล้วอย่าถอยเนาะค่ะ โอ้ ย้านเด้ พี่น้องเอ๊ย มาแล้วอย่าถอยเนาะค่ะ โอ้ สวยงามมากค่ะ ถึงแล้ว อืม นี่แหละค่ะ พี่น้อง มาฮอดแล้วค่ะ จุดสูงสุด บันไดจากจากทางใต้นี่นะคะ ขึ้นมาประมาณ สี่ร้อย กว่าขั้นนะคะบ่จัก สี่ร้อย เท่าใดแล้วขึ้นมามันเพิ่นก็สิมีนี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ เป็นเป็นพระลานหินเนาะค่ะนี่ เพิ่นก็เลยมาอยู่นี่ล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ยพี่น้อง เด้อค่ะนี่ นี่เด้อค่ะ เอาให้ เบิ่งเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้โฮเห็นไหมคะ สวยงามอีหลีค่ะ พระพุทธองค์ทุกๆองค์นะคะ ทุกๆท่าน โอ้ย สาวดอยเป็นคนแพ้ความสูงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อสิเอากล้องซูมลงไปเบิ่งให้เด้อค่ะ อ้ายเบิ่งดูค่ะภูทางใต้อยู่ตะพู ค่ะ พี่น้องฝนก็ตกนำ ขึ้นราคาทางใต้ อันนี้ก็คือข้างบนแล้วนะคะ นี่ขึ้นมาข้างบน นะคะ โอ้โฮนี่แหละค่ะ เป็นที่ไปที่มาของวัดถ้ำสูงเนาะค่ะอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ แล้วค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไป จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลก์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกนำแหน่เด้อค่ะ เพื่อที่จะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วขอขอขอบพระคุณค่ะ บ้านพี่เมืองน้องของเราเนาะค่ะฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศนำเด้อค่ะ ที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแกมาโดยตลอด ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องเนาะค่ะ มื้อนี้ไปแล้วค่ะ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ